แต่เดี๋ยวดูกันทำไทยยัง
มีพวกนี้ด้วยสาหร่าย มีเยอะ ตรงนี้ได้อีก2อัน มาตรงนี้คนหนึ่งปิดพื้นเอาไว้ฮะ
อันนั้นก็กลับไปชมเกม Minecraft กันนั่นเอง
เดี๋ยวดินถล่ม อันนี้มันพื้นอะไรพื้นทรายถล่มแน่นอน
ไปเล่นกันเลย มันก็เคยเล่นแล้วนะแต่ผมเล่นแต่
ทำไว้ก่อนนะฮะลบทีหลังได้ไม่เป็นไร
เกมตีเล่นแหละแต่คราวนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอด
แมวรี่มาคนเดียวตรงนี้
EP
นี่ก็ขุดมาไกลเลยตรงนี้ออกซิเจนเป็นไงบ้าง
1 จะเลือก
เริ่มม่วงแต่หายใจแทบไม่ได้แล้วผมว่าต้องสร้างแล้วล่ะ
น้ำมอนนี่แหละ
สักเครื่องหนึ่ง ตู้สาหร่ายออกซิเจน มารู้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดบริษัทสร้างออกซิเจนด้วยเครื่องสาหร่าย แล้วก็สายไฟแบตเตอรี่นี่คือที่เก็บไฟใช่ไหม มันก็ต้องมีด้วย
มันช่าง ที่เกิดเป็นช่างเลือกจริงๆ
มันอยู่ใกล้เกินไปไหมไม่เป็นไร
เกิดบนต้นไม้
ใกล้ไปก่อนต่อสายไฟไป เครื่องสร้างออกซิเจนจากสาหร่ายนะฮะ เอ้ยตัวนี้สู้ได้ไหม มันต้องคนแข็งแกร่งฮัสสันมานี่ ฮัสสัน กิน <laughs> ได้เวลากินพร้อมกัน กินกันอย่างอร่อยอ๋อรสชาติไม่ดีไม่ชอบไม่ชอบ กินไปเถอะนะ มีให้กินก็ดีแล้วกินไปก่อนเดี๋ยวของอร่อยค่อยหาทีหลัง เสร็จแล้วบอกด้วย
สัก
ตรงนี้ก่อน ผมต้องพลิกยังไงให้เขามาเนี่ย จำไม่ได้แฮะ
เฮือ
เอ้า หลับ หมดเวลาแล้วเหรอ ยังไม่ได้สร้างเตียงเลยนะฮะ
คุณโดนการกระโดดตกตาย
ไปกดห้องน้ำเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนห้องน้ำห้องน้ำ
เดี๋ยวเลย
ห้องน้ำส้วมหลุมส้วมหลุม เอาไว้ตรงไหน
ทีนี้ไปไหน จะมาเอาเรามาเร็วแล้ว
ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทุกอย่างมากองนี้ก่อน ใจเย็นอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งปล่อยแถวนี้ ไปสร้างห้องน้ำก่อนที่ ไปไหน ต้องกดลำดับความสำคัญ ความสำคัญตรงไหนแล้วลืม ลำดับความสำคัญ หนึ่งคือสำคัญสุดไม่ใช่เหรอ1หรือ9เนี่ย9หรือเปล่า สร้างโอเคกว่าจะสร้าง อย่านะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งปล่อยแถวนี้นะ เดี๋ยวต้องมานั่งเก็บกวาดอีก โอเคห้องน้ำใกล้เสร็จแล้ว ที่เก็บของยังไม่เต็มนะฮะ เครื่องออกซิเจนอ่ะตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันจัดการตรงนี้ก่อน ใจเย็นโอ้โหเรียบร้อย ฮัสสัน ทำไมไม่อั้นหน่อยเฮ้ย เอาเครื่องช็อตเลยไหมนะ ต้องเก็บกวาด นี่ใช่ไหมตรงนี้คือดูดของเหลวพื้น เก็บกวาด ฮัสสัน ว่านายคนเดียวนะเอ้ยเดี๋ยวแมรี่ห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ย แมรี่เปื้อนกับน้ำข้างล่างไม่ได้เลยนะฮะไม่อย่างนั้นน้ำเน่าไปเลย เก็บแล้วก็ใส่ขวดตั้งไว้ตรงนี้ทำความสะอาดใครจะเข้าห้องน้ รีบเข้าห้องน้ำสิห้องน้ำก็เสร็จแล้วเนี่ยใครปวดท้องเมื่อกี้แมรี่ผู้ใช้มาใช้ก่อน แล้วก็สร้างที่เก็บอีกอันนึงมาเก็บพวก อันนี้เก็บพวกขยะแล้วกันนะฮะ ออกซิเจนเป็นไงตรงนี้ได้แล้วออกซิเจนเครื่องเดียวก็เพียงพอ ออกซิเจนโอเคนะฮะอุณหภูมิล่ะ
ไปตายซะ
อุณหภูมิโอเค ทุกอย่างโอเคตรงนี้แต่ปัญหาคือ ของมันเลอะมากของเยอะเกลื่อนเฮ้ยโอ้โหอันนี้คือหายไปเพราะว่ามันหมดเองหรือว่าไปเจาะโดน สร้างปิดเอาไว้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำไหลลงไปข้างล่าง ตรงนี้มีพื้นแล้วไม่เป็นไรครับเก็บมาให้หมดเอามาใช้ อันนี้ก็
เฮ้ย
ขุดมา
มาไงเนี่ย
ไว้เดี๋ยวค่อยปูพื้น ไป ต้องการเตียงนอน
เอ็งไม่เห็นเลยเหรอ
เตียงนอนเตียงนอน บริเวณนี้ได้ไหม ได้อยู่นะ
ตายซะ
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนค่อยปรับปรุงทีหลัง ออกซิเจนเป็นไงบ้างออกซิเจนยังโอเคนะฮะ ตรงนี้นอนแบบมีออกซิเจนหายใจ ได้อยู่ อุณหภูมิก็ปกติ วงจรไฟฟ้ายังไม่ได้ใช้อะไรนะฮะโอเค อ๋อนี่หรือเปล่า DLC อ้าว นี่ไง ด้วยจรวดไม่มีคำว่าไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป แสดงว่านี่แน่เลยฮะสร้างพวกยานอวกาศบินขึ้นไปดาวดวงอื่น
เฮ้ แล้วก็ไปหากันแหละ ว้าวเกมอะไรเนี่ย
มีให้เลือกนะ คงต้องเล่นไปสักพักก่อน
ก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่าเกม Minecraft
ความสบายต้องมาก่อนไม่อย่างนั้นงานไม่เดินดีใจด้วย เอาอีกแล้วตัวนี้อีกแล้วแสดงว่ามันใกล้ดึกแล้วใช่ไหมเนี่ย ปล่อยไว้แล้วกันนะตัวนี้ เขาไม่ทำอะไรเราใช่ไหม แต่มันจะรบกวนการนอนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเอาไว้แบบเผื่อเป็นอาหารได้เก็บไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน ยังไม่มีแหล่งอาหารด้านนี้ทองแดงเพียบเลยผมว่าขุดมาตรงนี้หน่อย บริเวณนี้หน่อยแล้วก็ติดเครื่องออกซิเจนสักเครื่องหนึ่ง แต่อย่าเจาะให้มันถึงตรงนี้
อะไรกันครับเนี่ย
ได้ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
ประมาณนี้ แล้วก็ พื้นไว้หน่อย ว่าไม่เห็นน้ำ
เฮ้ย
แล้วก็ขุดตรงนี้ทั้งหมดได้ เดี๋ยวทรัพยากรตรงนี้ได้นะฮะมีทองแดงแล้วแล้วก็บันไดมา เฮ้ยเป็นไรแมรี่
ตื้อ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 
ขอนอนเมื่อกี้อ้วกอะไร เตียงมีฮัสสันเฮ้ย เลล่าวิ่งไปที่นอน อ๋อมีคนแบบจองเอาไว้แล้วใช่ไหมก็เลยไปนอนไม่ได้ สร้างเตียงไป
ตื้อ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 
ใหม่ยังไม่มานะฮะ ผลิตออกซิเจนไม่ทันใช้ โอ้เอาแล้วตรงนี้
ไปตายซะ
ต้องสร้าง เครื่องออกซิเจนมาเลยเครื่อง
ตื้อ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 
ด่วนใส่บันไดต่อตรงนี้ได้ไหม นะ ขุดไปก่อนฮัสสัน
ไปตายซะ
เฮ้ยออกซิเจนใกล้จะเดี๋ยวต้องยิงสายไฟด้วยใช่ไหมเนี่ย ต่อไปปลั๊กเสียบโอเคเป็นปลั๊กเดินสายไฟ เพื่อเดินสายไฟ ถ่าย channel แมรี่มานี่ก่อนเร็ว ไซล่า มานี่ มาทำงานตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขุดมาแค่ตรงนี้เราจะไม่ขุดลงไปก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวออกซิเจนไม่ออกออกซิเจนมันอยู่ในระดับที่มันตั้งอยู่นะฮะ จะขึ้นไปข้างบน แล้วเอาอีกไปล้างอาหารห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
นี่จะเป็นบ้านผม
แล้วก็ต้องมานั่งเก็บกวาด วิ่งไปก็ถึงเลยในห้องน้ำ ออกซิเจนมายังไฟพอเปล่า ไฟ สาหร่ายใส่หรือยังเนี่ยสาหร่ายมาใส่ก่อนนะฮะ ดีขึ้นไปเก็บอันนี้ก่อนเฮ้ย งานตัวเองก่อนเลย ต้องมายืนชี้นิ้ว ให้เพื่อนเก็บให้อีก ดีใจจังเลย ลากยาวไปได้ใช่ไหมกวาดได้อยู่ไม่ต้องกดทีละอัน กวาด เฮ้ยมาแล้ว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  ใคร จากคนบวก7นะฮะน่าจะต้องมีนะสร้างให้เร็ว แต่ว่าแพ้เกสรนะฮะแล้วก็การเกษตรลดลงอ่ะ จากคนแล้วกัน มาแล้วเนว อาหารหนึ่งก่อนไป อาหารก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับต่อไปก็เริ่มต้องแบบ
อืม
อาหารและ เครื่องสร้างอาหารอยู่ตรงนี้เครื่องบดอาหาร
จำลองการขุดหิน
ตรงนี้เครื่องบดอาหารคุณภาพต่ำ ใช้วัตถุดิบที่หาได้ทั่วไป แมรี่อาหารเป็นพิษเหรอ ไม่นะแมรี่ เธอเป็นแพทย์นะ ใช่ไหมแมรี่ดูสิ อยู่ตรงไหนเนี่ยอาหารเป็นพิษ 64,000 กว่าตัว ใช่เหรอ
อืม
จริงด้วย แมรี่อาหารเป็นพิษครับต้องรักษาอาหารเป็นพิษ ที่รักษาเตียงพยาบาลอ๋อต้องมีอ่างล้างมือไม่งั้นกินกับข้าวไม่สะอาด เดี๋ยวต้องเริ่มใช้น้ำแล้วนะฮะต้องสูบน้ำขึ้นมาแล้วต้อง ดูออกซิเจนดีๆแล้วตอนนี้มันเริ่มแบบกว้างขึ้นนะครับ ที่นอนก็ไม่พอโอเคหลับ โอ้หลายเรื่องเลยฮะ โอเคคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะ
เอาล่ะ ถามว่าทำไมเมื่อกี้นิ่งก็ไม่ต้องถามนะฮะ เมื่อกี้ผม
สวัสดีนะครับ
ดูโทรทัศน์อยู่
ผม อยู่กับผมเอง สิ่งแรกนะครับที่ผมเห็นในเกมเนี่ยแล้วก็กูประทับใจเลยตั้งแต่แรกเห็นคือการที่กูนั้นมีมือแบบสามมิติ โอ้ my god ประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ซึ่งปกตินะครับเกม Roblox เนี่ยมือจะทำได้อุบาทมาก ปกติจะทำแบบเป็นเหลี่ยมๆไง แต่ว่าเกมนี้เขาแบบเสริมมือให้กูเลย มือของอะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย และเกมที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ มีชื่อว่า หลังจากที่เราไปดูรีวิวเนี่ยมาคร่าวๆนะครับ แนว camping แต่ผสมกับ simulator ไปในตัวเว้ย คือจะมีเนื้อเรื่องแหละ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบ simulator เขาบอกไง โดยเนื้อเรื่องเนี่ยเราเนี่ยครับจะต้องไปประจนภัยกับเพื่อนเราที่ชื่อว่า ซึ่งเขาเนี่ยทำตุ๊กตาหมีของเขาหายชื่อว่าเท็ดดี้ก็ตรงที่ปกถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับทำตุ๊กตาหายคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะบอกผมนะครับ ผมนะครับพร้อมที่จะเดินทางไปกับคุณผู้ชม แล้วผมจะหาตัวให้คุณผู้ชม หน้าตาอุบาทกว่าเดิมขอบคุณมาก นี่เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้เนื้อเรื่องเริ่มมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเท็ดดี้จะพาเราแล้วก็อีธานไปยังแบราไดซ์ไอแลนด์เกาะหมีซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสุดมันจัดปาร์ตี้กันตลอด 24 ชั่วโมง ใช่ไหมวะเนี่ย อะไรของเองวะเนี่ย เอาง่ายๆเลยคือเราต้องช่วยหมอนี่ตามหาหมีแล้วหมีจะพากูไปเกาะแบราไดซ์นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วก็โอ้โห game pass เรียกได้ว่าไม่น่าดูเลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับไอ้นี่ใครเนี่ยแม่หัวนี่นะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบกึ่งแนว camping ก็คือมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราคุยตรงเนี้ย แต่มันก็เป็นแนว simulator ตรงที่กูจะต้องปลดล็อกในสถานที่ต่างๆ ด้วยการเปิดไข่ทำภารกิจเก็บเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้โห หน้าคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่ อะไรวะเนี่ยจู่ๆคุณแม่ไปใช้กูให้ดึงต้นหญ้าเฉยเลยนะครับ5ต้นเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะดึงนะ นี่เลย คือกูนั้นมีมือแบบสมจริงมากๆนะครับ ผมสามารถดึงหญ้าได้แล้ว ยอดมาก โอ้นี่มึงมาจากไหน
ยังไม่นอนยังไม่นอน
ไอ้ ทำไมเองแต่งตัวแบบนี้วะคลิปกูโอ้ยอดคลิปกูจะติดเหลืองเพราะมึงเนี่ยแหละ ขอร้องอย่าเปลือยผ้าต่อหน้าคลิปกู ว้าวคุณผู้ชม มากเลยครับ simulator ตอนนี้ผมมีความสุขกับการทำงานมากเลย เย้ ว้าวดู I have so much fun ว้าวได้หญ้ามา5อันเอาล่ะคุณแม่แล้วไงต่อ ผมก็ดึงไปแล้วไม่ใช่หญ้า อ๋อ unlock ก่อนที่เราจะไปบ้านเพื่อนนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถ
อืม อืมอืม
unlock ตรงนี้แล้วก็ไปถึงบ้านเพื่อนได้เลย
อืม
โอ้ มี movie ให้เราดูด้วยว่ะนี่ไงนี่คืออีธานนะครับแม่ตุ๊กตาหมีผมหายไปไหนเอ้ยออกมาจากเฟรม แม่คิดว่าพวกเราน่าจะทำหายนะมันหายไปแล้วอีธานเจ้าโง่ โอ้โห อีธานแม่งเดินอยู่แล้วคุณผู้ชม
นะครับขอ จบคลิปที่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บจุ๊บ
very sad อีธานที่แม่ทำไปนั้นก็อยากจะให้ลูกนั้นปรับปรุงเป็นคนที่ดีขึ้นไม่เดียวไม่แน่แล้วยังไงครับผมเราจะเดินเข้าไปตบแม่อีธาน